ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่าน ธรรมะเช้านี้ พระไม่สามารถส่องกระจกได้ถ้าไม่มีเหตุ เช่นว่าจำเป็นต้องทายาบนหน้า หรือมีแผลที่จะต้องรักษา แต่วันนี้นำกระจกบานนี้มาตั้งเพื่อที่จะบอกเราทุกคนว่า วันนี้แม้แต่ตัวเราเองที่ส่องกระจก เราก็จะไม่ได้เห็นตัวจริงของเราในกระจก เพราะคนที่อยู่ในกระจกหน้าเหมือนเราทุกอย่าง แต่ว่าทุกอย่างจะอยู่ตรงข้ามกับเราหมด หูขวาจะไปเป็นหูซ้าย หูซ้ายไปเป็นหูขวา ดวงตาทั้งหมดทุกอย่างที่อยู่ในกระจกจะสลับข้างกับเรา เราคิดว่าเหมือนเรา แต่ความจริงแล้วไม่ได้เหมือนเรา แม้คนในกระจกที่หน้าเหมือนเรา ยังไม่ใช่เรา และวันนี้ถ้าหากว่าการทำงานในแต่ละวัน เราจะคิดว่าคนอื่นจะเหมือนเรา คนอื่นจะตามใจเราก็คงจะเป็นเรื่องยาก เพราะแม้แต่เราก็ไม่เหมือนเรา ดังนั้นเมื่อทุกอย่างมันอยู่ตรงข้ามกับเราดีนัก มันดีนักหรือที่ตรงข้ามกับเรา เราก็จัดการกับมันทุกอย่างด้วยการที่ตรงข้ามกับมัน เมื่อต้องการขี้เกียจนัก ก็ขยันมันให้มาก อยากจะกินอาหารรสชาตินี้มากนัก ก็กลับตลปัดมันด้วยการกินอีกรสชาติหนึ่ง ดัดนิสัยของกิเลส เมื่อต้องการที่จะนอนตื่นสาย ก็บังคับให้ตัวเองตื่นเช้าๆอย่างนี้เรียกว่าเป็นการทำตรงกันข้ามกับมัน เมื่อเราอยู่กับสิ่งที่มันตรงกับข้ามเราดีนักหรือ ก็ตรงข้ามกับมันซะเลยด้วยการทำทุกอย่างให้มันตรงกันข้าม ถ้าหากว่ามีกามราคะหนักไปในเรื่องกาม ก็พิจารณาศพเยอะๆ ถ้าหากว่าหนักไปในเรื่องของโทสะ โกรธเก่งๆ ก็เมตตาซะเลย ด้วยการแบ่งปันให้คนอื่นมากๆ แม้จะขี้เหนียวยังไงก็พยายามตัดใจขัดใจตัวเองแบ่งปันเข้าไป ทำที่มันตรงกันข้ามเสีย อย่างนี้เรียกว่า ทั้งโลภะโทสะโมหะ นะก็พยายามทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ดัดกิเลส ดัดหลังของกิเลส เมื่อคนในกระจกมันไม่เหมือนกับเรา ก็ไม่จำเป็นที่มันจะต้องเหมือนกับเรา และเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องตามใจมัน ด้วยการพยายามหัดดัดและขัดกำลังของมัน เพื่อวันหนึ่งเราจะได้ชนะมัน วันนี้อย่าหวังว่าใครจะตามใจเราได้ทุกเรื่อง เพราะแม้แต่เราก็ยังไม่เหมือนเรา ลองดูคนในกระจกเถิดท่าน เจริญพร